ตะวันกลับไปที่ห้องพักของมะลิ ซึ่งเป็นห้องเล็กๆหลังร้านอาหารของเขาขณะที่ค้นหาเอกสารของเธอ เขาได้พบภาพถ่ายเก่าๆ มันคือภาพของเด็กหญิงในวัย10 ขวบ พร้อมกับพ่อแม่ของเธอ น้ำตาของตะวันไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว หัวใจของเขาเต้นแรง ความทรงจำในวัยเด็กย้อนกลับมาอย่างชัดเจน มะลิ เธอคือคนที่เขาตามหามาทั้งชีวิต แต่กลับอยู่ใกล้เขาตลอดมาโดยที่เขาไม่เคยรู้ ตะวันไม่รอช้ารีบกลับไปโรงพยาบาล และตัดสินใจบริจาคปอดของตัวเองให้มะลิโดยไม่ลังเล การผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดี มะลิสามารถหายใจได้ดีขึ้น และใบหน้าที่เสียหาย ก็ได้รับการรักษาจนดีขึ้นกว่าเดิม เมื่อมะลิฟื้นขึ้นมาตะวันโอบกอดเธอแน่น น้ำตาแห่งความรู้สึกผิด และความรักหลั่งไหลออกมา ขอโทษนะ ที่ฉันไม่เคยรู้เลยว่าเธอคือมะลิ มะลิเองก็ร้องไห้ทั้งดีใจและเจ็บปวดไปพร้อมกัน หลายวันต่อมาตะวันพามะลิกลับบ้าน ช่วงกลางคืนทั้งคู่มักจะไปดูดาวด้วยกันเสมอ แต่ความสุขอยู่กับพวกเขาได้ไม่นาน หลังจากนั้นไม่นานมะลิกลับทรุดหนักลงอีกครั้ง เธอมีปัญหาหัวใจเรื้อรัง และครั้งนี้อาการร้ายแรงจนไม่มีทางรักษาได้เว้นแต่จะได้รับการเปลี่ยนหัวใจ ตะวันซึ่งเฝ้าดูแลเธอไม่ห่าง กลับทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด เขาเขียนพินัยกรรมขึ้นมา ยกทุกอย่างให้กับมะลิ วันหนึ่งมะลิหมดสติและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกครั้ง และในวันนั้นเองหัวใจของตะวันได้หยุดเต้น เพื่อส่งต่อชีวิตให้กับเธอ เมื่อมะลิฟื้นขึ้นมา เธอกลับไม่พบตะวันอีกแล้ว ความจริงที่โหดร้ายทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน ตะวันจากไปเพื่อให้เธอได้มีชีวิตต่อ เธอร้องไห้จนแทบขาดใจ เอามือกุมหน้าอกตัวเอง ที่ซึ่งตอนนี้เต้นด้วยหัวใจของตะวัน แม้เขาจะจากไปแล้วแต่หัวใจของเขาจะยังคงอยู่กับเธอตลอดไป